อันนี้คอมหมดแรงนะครับคอมหมดแรงครับท่อน้ำมันโดนไม่ได้เลยโดนแล้วมันไปแล้วมันแตกไปแล้วนะครับมันรอยมันซึมอยู่แล้ว รอยมันไปแล้วมันโดนนิดเดียวขยับนิดเดียวไม่ได้เลย รุ่นนี้ชอบเป็นอย่างนี้แหละ
เข้าใจกับเรา เป็นข้างกัน
รุ่นนี้จะเป็นอย่างนี้ ดูก่อนว่าลูกค้าจะเอาไงจะเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนก็เดี๋ยวจากการแก้ไขให้ ไม่เป็นไรถ้าไม่เปลี่ยนก็แก้ไขเขา
ไม่น่าเลยโดน
ตอนนี้ก็เรากำลังใส่คอมอยู่ครับเปลี่ยน control valve แล้วเปลี่ยน control valve แล้ว อันนี้หม้อน้ำต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหม้อน้ำด้วยถอดออกหมดเลย นี่ถอดแผงถอดหม้อน้ำเพราะหม้อน้ำผุนะครับผุก็ต้องเปลี่ยน หม้อน้ำ300,000 กิโลนี่มันเป็นไปแตกกลางทางนะอย่างนี้แตกกลางทางแล้วซวยเลยนะ
แค่80,000
ตัวนี้คือ control valve ครับ control valve เสียอันนี้ หม้อน้ำผุ ท่อมันผุหมดเลยครับนี่กรอบมันนะพวกนี้ กรอบทั้งนั้นเนี่ย จับไม่ได้เลยกรอบมันกรอบ กรอบครับหม้อน้ำ นี่ครับท่อน้ำผุ โตโยต้าชอบเป็นอย่างนี้ทุกคันนะฮะถ้ายังไม่เคยเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนใหม่ๆถ้าเปลี่ยนใหม่แล้วมันจะไม่เกิด เหตุการณ์แบบนี้นะเพราะหม้อน้ำรุ่นใหม่เขาจะทำมาแข็งแรงกว่าตัวรุ่นนี้ รุ่นนี้เขาไม่เคยเปลี่ยนเลยนะถ้าเป็นแตกกลางทางเนี่ยอันตรายนะครับเนี่ย ถ้าหม้อน้ำติดกับมากับรถเนี่ย สะกิดมันนิดเดียวนะเพิ่งสะกิดมันแป๊บนิดเดียวแตกแต่มันมีรอยคราบมาแล้ว มีรอยคราบมาแล้วนะ แต่ท่อนี้จะแข็ง มันจะแข็งแต่ท่อนี้จะกรอบ โอเคเป็นหม้อน้ำใหม่ด้วยครับ อันนี้คือไส้เดเออร์นะครับไส้เดเออร์ที่ถอดมา อันนี้ถือว่าดำมากนะครับดำมากเลยมีเศษเหล็กมาด้วยนะ อย่างนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ครับถึงข้างบนมันจะขาวที่จะขาวก็ใช้ไม่ได้นะครับ พอตอนนี้มันจะ ดำมาตรงนี้ถ้ามันดำตรงนี้ก็จะดำขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะถึงคอมพังนะครับตัวนี้ control valve เสียโอเค Toyota Altis 2012อันนี้หม้อน้ำใหม่นะครับหม้อน้ำใหม่ หม้อน้ำใหม่ อันนี้เป็นหม้อน้ำของเดนโซ่นะครับตัวนี้จะทำมาแข็งแรงกว่า ข้อตัวนี้จะทำมาแข็งแรงกว่าพวกนี้จะแข็งแรงกว่า พวกนี้ใช้เป็น200,000 300,000โลก็ได้ทีนี้จะแข็งแรงกว่า เหมือนตัวแรกตัวแรกทำมากรอบมาก ของมันนี่ทำมากรอบมากเลยฮะ โอเค พวกนี้อายุการใช้งานประมาณ100,000 โลก็ ผุแล้วครับตัวนี้ ฮะ อ๋อได้ใส่หม้อน้ำแล้วครับ ค่อยใส่ลงไป ดูมันติดอะไรบ้างดูสายใหญ่ ไม่น่าใส่สายใหญ่ก่อนเลยลงไป
ใส่ไปแล้ว
ค่อยๆไปค่อยๆไปโอเคช่วยจับหน่อย ค่อยไปค่อยไป ค่อยจับไป จับตรงพัดลมเนี่ยมันจะได้แข็งแรงกว่า
โอ้ยนี่ นี่เลย
นะครับใส่หม้อน้ำไปก่อนแล้วค่อยใส่แผงที่หลัง โอเคเราใส่สายใส่ท่อหม้อน้ำใส่ท่อใส่อะไรเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้แล้วรอใส่แผง คอนเดนเซอร์ระบายความร้อนนะครับตัวนี้ถอดมาล้างเปลี่ยนไดเออร์ ล้างระบบให้ใหม่ตัวนี้ แผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อนนะครับ โอเค ใส่หัวสาย ยึดใส่น็อตยึดนั่นเลยครับ โอเค อันนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วครับใส่แผงใส่เรียบร้อยแล้วใส่คงใส่คานเรียบร้อยแล้ว Toyota Altis 2012 วาล์วก็ใส่เรียบร้อยข้างในนู่นวาล์วอยู่ข้างใน
อ๋อคือเราช่างเติมยาเราเอง
อยู่ข้างในคอมมาเรียบร้อยหัวสายเรียบร้อย
อ๋อแต่ช่างซื้อมา ช่างอะไรอ่ะ
ตอนนี้กำลัง vacuum อยู่ครับ นี่ vacuum กำลัง vacuum อยู่ ยังไม่แวคเลยเดี๋ยว
แม็กเสร็จแล้วเหรอ มีเติมยา
ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับ เติมยาด้วยนี่เติมยาแล้ว
เอาไอ้ห่อเล็กเป็นเนี่ย
นี่เติมยาแล้ว เนี่ยประกอบไปแล้วครับเช็ครั่วหรือไม่รั่วโอเค นะ
สามขาเลยหนึ่งนะตัวมันสองขาเลย
เปิดสูงจังเลยเปิดก็ต้องสูงขนาดนั้นก็ได้ไหม ตอนมาขึ้นโดนี่ตอนมา ค้างโดเลยครับตอนนี้เปลี่ยน control valve แล้ว ล้างแผงเป็นเรียบร้อย
จะ4 ขีดแล้วอ่ะ4 ขีดพอดีเป๊ะ
เมื่อกี้ขึ้นมาโดนี่เลย ขึ้นมา60มา80นะแต่ที่มา80ลงมาเสียตรงนี้ลงมานี่แล้ว อันนี้ก็จะเกิน40โอเคตัวนี้ก็จะเกิน200 150ถือว่าโอเค
อะไรยังไงเลยยังไงยังไงเรียน
ภูมิภัยอุณหภูมิภายในรถนะครับ7องศา6องศา โอเค นี่คือ
เรามาที่เห็นเป็นคนแรกเลย
ยาใสเจ๋วนะครับ เริ่มทำงาน โอเค เตรียมยาเรียบร้อยโอเคเช็ครอบอีกรอบนึง รอบเรียบร้อยรอบ